เทคนิคการใช้เทปพลาสเตอร์แปะติดสายให้อาหารสายสวนปัสสาวะค่ะ ค่ะพี่น้องนะคะจะมาแนะนำค่ะพลาสเตอร์เทปและวิธีติดสายต่างๆนะคะ อีกหนึ่งปัญหาที่พบนะคะสำหรับการดูแลผู้ป่วยที่ใส่สายอาหารหรือใส่สายสวนปัสสาวะค่ะ ผู้ดูแลโดยเฉพาะผู้ดูแลมือใหม่ค่ะ ยังไม่เข้าใจนะคะและรู้ถึงวิธีเทคนิคการติดพลาสเตอร์นะคะของสายให้อาหารและสายสวนปัสสาวะค่ะ ส่งผลให้สายอาหารเลื่อนหลุดไหลจากระดับที่ใส่ไว้ได้ค่ะ และสำหรับสายสวนปัสสาวะก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีการดึงรั้งและบางครั้งก็เกิดการระคายเคืองบริเวณที่ผิวหนังค่ะ เกิดจากเทปพลาสเตอร์ที่ปิดนะคะ บางครั้งก็เกิดจากการเสียดสีค่ะ คลิปนี้นะคะ พี่น้องจะมาแนะนำวิธีและเทคนิคการแปะติดพลาสเตอร์นะคะ ในการติดสายอาหารนะคะ และสายสวนปัสสาวะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจและแบ่งปันคลิปดีๆนี้ให้กับผู้ดูแลท่านอื่นด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ พี่น้องก็จะมาแนะนำพลาสเตอร์นะคะที่ใช้ติดสายและคุณสมบัติก่อนนะคะหนึ่งนะคะพลาสเตอร์ฟิกโซมอลค่ะ ซึ่งก็จะมีอยู่หลายขนาดด้วยกันนะคะ เป็นพลาสเตอร์แผ่นตาข่ายนะคะ ชนิดมีกาวซิลิโคนค่ะ มีรูพรุนนะคะ สามารถระบายอากาศได้ดีค่ะ ลอกออกง่ายนะคะ ไม่มีคราบกาว และไม่ทำลายผิวนะคะ เมื่อลอกออกค่ะ ให้ความชุ่มชื้นกับผิวที่ติดนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่แพ้ง่ายและบอบบางค่ะ สองนะคะ พลาสเตอร์ไมโครปอค่ะ เป็นพลาสเตอร์ชนิดเยื่อกระดาษนะคะ ใช้สำหรับยึดผ้าปิดแผลและแต่งแผลทั่วไปนะคะสำหรับผิวบริเวณที่บอบบางค่ะ ไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองนะคะ เหมาะสำหรับผิวที่บางและแพ้ง่ายนะคะ มีขนาดความกว้างนะคะ หนึ่ง นิ้วและก็ ศูนย์จุดห้า นิ้วค่ะ สาม นะคะ ทรานสปอร์ สาม เอ็ม ค่ะ มีลักษณะคล้ายพลาสติกนะคะ ใช้สำหรับปิดทับผ้าก๊อซทั่วๆไปค่ะ จะมีความเหนียวระดับหนึ่งนะคะ ราคาไม่แพงนะคะสำหรับเทปตัวนี้นะคะ จะระบายอากาศได้ดีค่ะ สามารถฉีกใช้ได้อย่างง่ายๆนะคะ วิธีติดเทปสายอาหารนะคะ ค่ะพี่น้องจะแนะนำวิธีติดเทปสายอาหารนะคะ ซึ่งเราก็ทำได้หลายแบบนะคะ อยู่ที่ความถนัดของญาติค่ะ พี่น้องจะใช้พลาสเตอร์ฟิกโซมอลนะคะ พลาสเตอร์ฟิกโซมอลที่เราสามารถตัดเป็นชิ้นได้ค่ะ โดยวิธีแรกนะคะ ก็จะตัดเป็นชิ้นยาวเล็กๆแบบนี้นะคะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือจะตัดเป็นตัว วาย นะคะ คือตัดตรงแล้วก็ผ่ากลางครึ่งหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ หรือจะใช้เป็น พลาสเตอร์ไมโครปอนะคะ ซึ่งเป็นผ้าเนื้อบางๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งพลาสเตอร์จะเส้นเล็กๆนะคะ ซึ่งจะพอดีนะคะ เราจะไม่ต้องมาตัดพลาสเตอร์อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ค่ะ จะสาธิตวิธีแรกก็คือจะใช้พลาสเตอร์ไมโครปอนะคะ พี่น้องจะตัดขนาด กะพอดีนะคะ จะเห็นตำแหน่งใช่ไหมคะว่าที่ปลายจมูกค่ะ จะมีตำแหน่งสองขีดอยู่นะคะ ซึ่งจะเป็นตำแหน่งที่เราจะไว้สังเกตนะคะว่า สายอาหารของเราเลื่อนหลุดออกมาจากจากตำแหน่งเดิมไหมนะคะ ค่ะสำหรับอีกวิธีหนึ่งนะคะ เมื่อเราตัด พลาสเตอร์ฟิกโซมอลเป็นรูปตัว วาย แบบนี้นะคะ เราให้เราลอกกระดาษออกนะคะ และใช้ส่วนบนเนี่ยค่ะ ติดบริเวณจมูกนะคะ ติดบริเวณจมูกด้านบน ถ้าทำไม่ค่อยถนัดหรือว่าเป็นผู้ผู้ดูแลรายใหม่นะคะ ก็อาจจะต้องอาจจะช่วยกันนะคะ อีกคนหนึ่งได้ถือสายเอาไว้นะคะ ป้องกันการเลื่อนหลุดลงมาค่ะ ค่ะเมื่อเราติดที่จมูกแล้วนะคะ เราจะด้านล่างจะเป็นสองเส้นใช่ไหมคะ เราก็ใช้เส้นแรกนี้นะคะ ไขว้ทับพันที่สายค่ะ ค่ะ แล้วอีกเส้นหนึ่งเราก็ไขว้กลับลงไปอีกทางหนึ่งนะคะ แล้วก็ไขว้ทับขึ้นมาพันสายนะคะ ค่ะสำหรับวิธีนี้ก็จะทำให้สายติดกับจมูกได้แน่นค่ะ แล้วก็ที่สายก็ไม่ค่อยจะเลื่อนหลุดนะคะสำหรับพลาสเตอร์ที่ใช้แล้วสายไม่ค่อยเลื่อนหลุดนะคะ ก็คือฟิกโซมอลตัวนี้นะคะรองลงมาก็คือพวกไมโครปอตัวนี้ค่ะ แต่สำหรับพลาสเตอร์ทรานสปอร์ สาม เอ็ม นะคะ ซึ่งนี่พี่น้องเอา ขนาดใหญ่มาให้ดูนะคะ จริงๆแล้วก็จะมีม้วนเล็กๆเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ค่อยแนะนำนะคะ เพราะจะทำให้ เวลาพลาสเตอร์ถูกกับเหงื่อค่ะ จะทำให้ลอกหลุดง่ายค่ะ และจะทำให้สายอาหารเลื่อนหลุดออกมานะคะ วิธีติดเทปบริเวณสายสวนปัสสาวะในผู้หญิงและผู้ชายนะคะ จะแตกต่างกันค่ะ พี่น้องจะแนะนำวิธีติดสายสวนปัสสาวะผู้หญิงนะคะ เราจะติดบริเวณหน้าขาค่ะ เราสามารถใช้พลาสเตอร์ฟิกโซมอลนะคะ หรือจะเป็นพลาสเตอร์ไมโครปอนะคะ อาจจะเป็นแถบที่กว้างขึ้นนิดนึงนะคะ ติดลงบนหน้าขาก่อนค่ะ พี่น้องจะตัดเป็นชิ้นพอประมาณนะคะ ติดลงบนหน้าขาผู้ป่วยก่อนนะคะ ติดลงบนบนหน้าขาเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะตัดอีกชิ้นหนึ่งค่ะ ใกล้เคียงกันนะคะ ติดบริเวณสายด้านบนนะคะ ติดให้แนบไปกับสายเลยนะคะ ค่ะ เมื่อติดพันที่บริเวณสายแล้วนะคะ เราก็จะได้พลาสเตอร์ที่เหลือแบบนี้นะคะ ให้เราติดทับลงไปบนพลาสเตอร์ที่เราติดไปบนหน้าขาค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งวิธีนี้นะคะจะลดการเสียดสีของสายค่ะ แต่ทั้งนี้นะคะเราจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งที่ติดค่ะ ไม่ติดนานเกินไปนะคะ อาจจะเปลี่ยนมาเป็นขาอีกด้านหนึ่งก็ได้ค่ะ เปลี่ยนตำแหน่งนะคะ จะได้ไม่เกิดการระคายเคือง และบางครั้งจะเกิดเป็น ผื่นแดงขึ้นได้เช่นกันค่ะ สำหรับวิธีติดสายสวนในผู้ชายนะคะ ในผู้ชายค่ะเราจะติดบริเวณหน้าท้องน้อยนะคะ ขึ้นอยู่กับกายภาพสรีระของร่างกายค่ะ โดยก็จะตัดพลาสเตอร์เป็นชิ้นพอประมาณนะคะ พี่น้องจะสาธิตด้วยไมโครปอนะคะ โดยจะใช้ชิ้นแรกนะคะ ติดบริเวณหน้าท้องน้อยนะคะ และอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เราก็จะติดลงบนสายค่ะ ซึ่งเราจะยกขึ้นไปติดบริเวณหน้าท้องนะคะ เมื่อเราติดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ติดทับลงไปบนพลาสเตอร์ที่เราติดบนหน้าท้องค่ะ ค่ะจะจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ค่ะสายก็จะไม่ถูกดึงรั้งนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่น้องก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าผู้ดูแลคงได้นำเทคนิคดีๆ นี้ไปใช้นะคะ และสำหรับท่านใดนะคะที่มีเทคนิคดีๆนะคะ ร่วมแลกเปลี่ยนแนะนำได้นะคะ ขอบคุณค่ะ